ต้มจะไปเอาหน่อไม้ติยาย จะไปเอาหน่อไม้ติ
เออ เอาลงไปเอาหน่อไม้มาเสริมไว้
โอ้คุณพี่น้อง
ขะแนงมัน
ครัวอีสานบ้านทุ่งเสริมหน่อไม้จ้ะ <laughs> ไม้หน่อไม้มันขึ้นตลอดจ้ะพี่น้องแหนงน้อยแหนงอันนิด หน่อไม้กิมตง หน่อไม้ไผ่ไผ่ตรงกิมซุงจ้ะพี่น้องนี่ได้มาเสริมจ้ะ ตื่นขึ้นก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจ้ะพี่น้องอันนี้มันยายพรแล้วแกงหยังเนาะ
แกงฟัก
ยายพรจะแกงฟักติ
ไก่แกงกะทิไก่ฟัก
แกงกะทิแกงฟักใส่กะทิน้อยหนึ่งแกงฟักใส่ไก่
อืม
อืมจ้ะ โอ้ยอันนี้มันสิคั่นส้มงัวเด้อพี่น้องเด้อ นี่สิคั่นส้มงัวแม่โซนแกะกระเทียมให้แล้วก็สิคั่นส้มงัวจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่หมอเอามาให้ติยายโอ้ยอีปูดองเด้อเนี่ยดอง
อืม เกี่ยวเขาแล้วแล้วก็ลงไปลุย
เจ้าค่ะให้ใหญ่ติ
อืมให้ก็บ่ให้น้ำท่วม
นี่แหละพี่น้อง พี่น้องชีวิตอีสานบ้านนาเฮาอันนี้เกี่ยวข้าวออกแล้วไปเอาปลาขอนน้อยโอ้ ย บัดนี้สิแม่นอัน คั่นส้มงัวเด้อพี่น้อง <laughs> ใส่เกียร์ ใส่เกียร์
แมนแมน
ใส่เกียร์ เกียร์นี่สิออกเค็มน้อยหนึ่ง ใส่ข้าวจะข้าวนี่ล้างดีๆได้อจ้ะพี่น้อง
อ่ะอ่ะโอเคได้เจ๊ทำนี่ละ
ข้าว ข้าวหนึ่งข้าวเหนียวสุกข้าวนี่แหละล้างออกดีๆกาเอาจ้ะกาใส่เอาแต่ตัวนี้ตัวนี้ต้องใส่หลายๆเด้อค่ะเด้อ ใส่หลาย แล้วเขาบ่ตำละเอียดเด้อจ้ะ เขาบ่ตำละเอียดเพราะว่าหยังผู้ลางคนเพิ่นก็มักละเอียดผู้ลางคนก็บ่มักละเอียดข้อยสิตำตำเพราะมันแตกปุปะปุปะเวลาเฮากินก็สิได้เอานี่กลับไปในโตเลยจ้ะเนี่ย ใส่เกียร์ใส่ข้าวใส่กระเทียม ข้าวเหนียวข้าวเหนียวสุกนี่แหละจ้ะล้างเด้อ นี่เฮาก็คั่นไปจ้ะ คั่นไปโดนเด้อพี่น้องเด้อส้มงัวเขาก็เฮ็ดเบิ่งดูดูแล้วล่ะเขาก็เฮ็ดให้เบิ่งดูแล้วล่ะนี่ อันนี้เป็นส้มงัวมักกินจ้ะคั่นใส่กระเทียมกระเทียมนี่บ่ได้บ่ได้ตำละเอียดจ้ะนี่ คั่นไป ผู้ซิมเจียมโตเด้อ ไม่อยากให้เราซิมดอกอีแม่ก็ได้ปากเราจางแล้ว
อืมปาก
อืม นี่คั่นไปโดนโดนพุ่นละจ้ะพี่น้องนี่ คั่นไปจนมัน จนมันบ่ติดมือเฮาบ่ติดอันนี้แหละ บ่มีสูตรตายโตเด้อค่ะพี่น้องเด้อใส่เกียร์ใส่ใส่เกียร์ใส่อันใส่กระเทียม
ธรรมชาติเฮานี่
ใส่ข้าวสุก คั่นไปจั่งซี้ละจ้ะ
แห้งเด้
นี่จ้ะคั่นจนว่ามันเหนียวคั่นจนว่ามัน มันติดกันลำอ้อมนี่แหละจ้ะนี่ นี่ นี่ อันนี้เขาก็ห่อได้จ้ะ หั่นเขาก็ซิม ซิมได้เลยจ้ะลางคนก็กินข้ามือจ้ะลางคนก็กินสุลางคนเพิ่นก็กินจังซี่แหละจ้ะกินข้ามือไปเลย อืม ขั้นกินเอง มาก็ได้เนาะ อืม อ่ะ ห่อหน่อยหรือห่อใหญ่นี่ อืม
นี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะ
จ้ะพี่น้อง กระเทียมนี่ก็เป็นก้อนๆกระเทียมเป็นหัวๆเพราะว่า กัดกินน้ำน้ำอันนี้เป็นกับแก้มกินกระเทียมไปเลย คันเฮ็ดขายบ่ได้เด้สิมาเฮ็ดใหญ่บัดนี้ นี่จ้ะ นี่ล่ะคืนเดียวก็กินได้แล้วคันผู้มักนี่ผู้ลางคนก็กินข้ามือไปเลยจ้ะ
ก็กินส้มข้ามือ
กินส้มข้ามือไปเลยนี่ข่อยว่าแซ่บกว่าอัน แซ่บกว่าถ่ายมันส้มแต่ผู้ลางคนก็มักส้ม กระเทียมหลายๆ กระเทียมกับเสียงสีก็ไปกินกับเลย เฮ็ดเรื่อยจ้ะพี่น้องมัก <laughs> มัก อืม นั่น แนวมักกินแต่พอแต่แม่พากินเนาะจ้ะพี่น้องนี่เห็นบ่ บ่ติด กระเทียมมันหอม
อืมปีนี้ก็ง่าย
นี่แหละจ้ะ จังสี่แหละพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง <laughs> เฮ็ดสู่เบิ่งจ้ะ